โอเคครับกราบสวัสดีสมีดานะครับ เราได้กลับมาอีกครั้งเพื่อที่จะเล่นเกม Free Fire ดูสิครับ ฉากใหม่ ดีใจที่มันไม่รีแรงอ่ะ นี่ก็ใหม่ โคตรทันสมัยอ่ะ เท่เลยใช่ไหมล่ะ โทษทีคืออะไรวะนั่น อินซีเหรอ เยี่ยมเลย โทษทีเสียงทีวีรบกวน แต่ก็ช่างหัวมันเถอะ โอ้ย926 MB เลยเหรอ ชื่อเต็มมันก็คือเมกะไบต์นะ เมกะไบต์ไม่ใช่เมกะแมน โอ้โห มีฮา มีฮา คุณเห็นชุดของเราไหมครับ ชุดของเราก็คือ นี่เลยแมคลาเรน Racing McLaren Racing Overall เนี่ย Overall แปลว่าเยี่ยม เนี่ยมันไม่ใช่เยี่ยม มันคือชุดเว้ย ชุดประจำตัวอยู่ข้างล่างด้วย แล้วกูจะตกกันได้ยังไง ยังเหมือนเดิมหรือเปล่า โนเฟน เหมือนเดิมอยู่นะ เราไปเล่นกันเลย นี่ก็โลโซกับพี่ตูน ค่ะ คลังอาวุธของ อ้าว มีการทำของให้เราด้วย
ไปไปไป
มันก็โอเคนะ มึงไปวิ่งอะไรของมึงวะนั่น เพื่อนเราโดนยิงแล้ว ซ่อน เพื่อนเอ้ย เราไปดูดิ3 ตัว ดาว โอ้ First Blood เตอร์ใน นะไม่มีเสียงเลยเหรอโอเค แป๊บหนึ่งนะ เอาโอ้โห ข้างหลัง มึงก็ช่วยยิงให้กูหน่อยดิ กูหน่อย
First blood.
ทำไมช่วงนี้มีแต่เพื่อนเล่นโปวะ ปั๊มยาก่อนแล้วกันมีเสียงด้วยมีคนไลค์ไปหนึ่ง มีคนดูหนึ่งคน กูเจออะไรแปลกๆเอ้ยเอ้ย อ้าฮ่าช่วยกูด้วยกูโดนปืนประมาณยิง อ้า มันมากูนะ ช่วยกูด้วย ตายเลย ดู ใช้แต่เวกเตอร์ แรงโก3นั่นไงมันฟาร์มของเราไปแล้วโอ้ยมันก็ยิงดิมันโอ้ย มันอยู่ข้างล่างอ่ะแล้วมันก็ไม่รีบ เยี่ยมมันดาวแล้ว โอ้ย ทำอะไรอ่ะ โอ้โห
Double kill.
double kill เอ้ย โดนกูเฉยเลย อ้าว เพื่อนกู ตกเลย ก็อ้าว กูนอนยิง กูตายหากแล้ว
First blood.
กูสปลอด เมื่อก่อนมันก็เป็นผู้ชายตอนนี้มันก็เป็นผู้หญิงแล้วโห ไลค์ไปหนึ่ง เอาไปหนึ่ง ข้างบนข้างบนอ่ะ
Why you always in the mind? Walking around acting right now.
Double kill หัดปั๊มยาบ้างนะผู้หญิง โอ้ย หาคนไม่เจอตัวโอ้นั่น
Kill.
จัดไปสอง อย่าตายนะเว้ยมันอยู่ข้างบนนั่นไง ย่อยยับ เอ๊ะ โอ้
พบศัตรูแล้ว
กูเจอตู่แล้ว หวังว่าจะไม่มีใครมาตรงนี้นะ ดีมาก
เยี่ยมเลย
เอาที่มีทางมาเป็นศัตรูอ้าวเอ้ย ผมเจอศัตรูแปลกๆนะ
พบศัตรูแล้ว
เอ๊ะ น้อย น้อย นี่มันไม่มีโคโน
First blood.
อ๋อไอ้นี่ลงไปตรงนู้นแล้วเหรอ
Double kill.
โอ้ ยังไม่ตาย โอ้ยตายละก่อย โอ้ ชนะ
ไปไปไป ไปไปไป
โอ้ยก็ไปอยู่ไงโอ้โห รีบไปเร็วเพื่อนเอ้ย หาหนึ่ง โอ้ย มันถูกปืนไปแล้ว ฝ่ายิง เฮ้ย เอ๊ะ กูเจอถูกแล้ว น้อยอยู่ที่หอนัก หอดาวเทียมเหรอ สัญญาณโทรศัพท์หรือหอดาวเทียมวะนั่น
First blood.
โอ้โห ไม่โดนหัวมันน่ะแล้วแต่ตัว กูตายอีกแล้ว ร่วงอีกแล้วถือว่าตายเลยร่วงอะ
Double kill. Double kill.
โอ้ชนะอีกแล้ว โอเคครับท่านผู้ชมพอดีว่ากูลืมตั้งไอ้วอน่ะซุ่มซ่าม เน็ตไม่ดีหรอเบอร์4นะ รัตดานารัต นั่นเลยเอ้ย โอ้เจอตู่
First blood.
แล้ว แขนมันแล้ว อ้าวมัดโอ้ยมางอขวางกูทำไม เอาปะโถย แย่ยิงเราเฉยเลยนี่ อ้าวเอ้ยมึงปล่อยเพื่อนกูมึงตาย อ้าว กูตายแล้ว
Double kill.
Double kill แล้ว โอ้ยยังไม่ตายหรอกมึงก็ไปเล็งที่หัวมันดิ อย่าตายกันนะ เยี่ยมเลย
Kill.
โอ้โหใหม่อีกด้วย
To a higher level.
ดิมิทรี ต่อไป
The crescendo of the track.
ทีวา มี skill วิทอไว้ช่วยเหลือชุบเร็วขึ้น 5% เมื่อชุบสำเร็จผู้ชุบจะได้รับเลือด 15 หน่วยในเวลา 5 วินาที
Take to a higher level.
สร้างอาณาเขตฟื้นฟูความกว้าง 3.5 เมตรผู้เล่นที่อยู่ในอาณาเขตทั้งตัวเองเพื่อนร่วมทีมจะได้รับฟื้นฟู SP 3 หน่วย วิหากล้มอาณาเขตผู้เล่นจะสามารถกดชุบตัวเองได้เอฟเฟกต์คงอยู่ 10 วินาที cooldown 85 วินาที
Let anyone tell you what you can do.
อีกคนก็ด้วย Gravity Shield วาดกราฟฟิตี้ลดความเสียหายที่ได้รับจากระเบิดลง 15% และปืนลง 5% เป็นระยะเวลา 5 วินาที cooldown 45 วินาที
Challenge.
โนโกราโนโทราสิงหนักบิด เมื่ออยู่ในยานพาหนะ ฟื้นฟูเลือด 5 หน่วยทุกๆ 4.5 วินาที เป็นระยะเวลา 200 วินาที ต่อไป A124 Overclock เปลี่ยน 20 EP เป็น HP ภายใน 4 วิ cooldown 10 วิ ต่อไป
Don't worry,
ครู
I'm on the case.
สะกดรอย เหมือนเรากำลังเดินเกมเลย แสดงตำแหน่งศัตรูในระยะ 50 เมตร ที่ยืนอยู่เป็นเวลา 5 วิ cooldown 75 วิเพื่อนร่วมทีมจะมองเห็นตำแหน่งของศัตรูด้วย เราจะไป ชมอาวุธใหม่กัน มันชื่อ AC80 นั่นน่ะ AC80 นึกว่า VSS สำหรับเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใด ๆ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Bur, bur, bur.